บ พบกับผมครับหมอบอยเคลียร์ชัดฮะวันนี้เราก็จะมานะครับอัปเดตครับดวงรายเดือนนะของคนราศีกรกฎหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกรกฎครับ ประจำเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ต้องเรียกได้ว่าครับดวงชะตามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหลายๆมิตินะโดยเฉพาะคนราศีกรกฎครับเรียกได้ว่าดวงของคุณเนี่ย ในเดือนนี้เดือนพฤษภาคมเนี่ยครับโน้มว่าดวงของคุณนะครับเป็นราศีที่ติดอันดับต้นๆนะครับในเรื่องของดวงดีนะ หลังจากดาวพฤหัสบดีครับโคจรเนี่ยฮะ เข้าในเรือนสุภะนะครับ เข้าเกณฑ์ในทางโหราศาสตร์คือเกณฑ์อัมพุอุดมเกณฑ์ นั่นแปลว่าคนราศีกรกฎหลังจากนี้ไป จะมีแต่ความสุขความสำเร็จมีผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อกูล แน่นอนครับอาจจะมีบ้างนะครับในเรื่องของความเครียดความรับผิดชอบความเหนื่อยเพราะดาวเสาร์จ่อเล็งชะตาอยู่ แต่ก็ยังมีตัวช่วยแล้ว นะครับผมและมุมดาวนะในเดือนนี้ต้องบอกว่าส่งผลบวกนะครับ นะ ถือว่าเป็นจังหวะโอกาสแล้วนะครับโดยเฉพาะเรื่องการงานการเงินความรักทีนี้เราก็จะมาเจาะในเรื่องของการเงินสำหรับการเงินของคนราศีกรกฎหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกรกฎครับ การดาวการเงินครับคือดาวพระอาทิตย์นะที่เป็นสัญลักษณ์นะครับตัวแทนเจ้าเรือนการเงินหรือเจ้าเรือนกดุมภะภาษาดาวนะครับโคจรครับสถิตอยู่ในเรือนกัมมะนะฮะและตำแหน่งที่สำคัญในทางโหราศาสตร์ก็คือตำแหน่งดาวมาตรฐานมหาอุดมหาอุดแปลว่าสูงส่ง แปลมหาอุดแปลว่ามาก นะครับถ้าตีความตามความหมายดวงดาวการเงินของคุณเนี่ยในช่วงเดือนนี้นะครับ จะมีเข้ามามาก มากไม่พอมากมายเลยนะครับหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองครับ ค้าขายนี่เงินไหลมาเทมา เป็นจังหวะโอกาสดีๆของคนราศีกรกฎในเรื่องของการเงิน นะครับโดยเฉพาะครับช่วงดาวย้าย ในวันที่ 15 พฤษภาคมครับดาวพระอาทิตย์ครับก็จะโคจรขยับยกย้ายเข้าสู่ เรือนลาภะ ดวงคุณมีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดีในเรื่องของโชค นะครับมีโอกาสที่จะ เรียกว่าเฮงปังในเรื่องของโชคลาภ มีลุ้นเรื่องรางวัลใหญ่ๆ ใครชอบเสี่ยงใครชอบลุ้นบอกได้เลย คราวนี้นะครับคุณมีสิทธิ์ที่จะคว้าโอกาสได้นะครับในเรื่องของการเงินแต่ครับก็ต้องมีข้อระวัดระวัง เป็นกรณีพิเศษด้วยเรื่องงานเรื่องทองนะครับเพราะดาวการเงินครับ ไปโคจร ร่วมกับดาวพุธ ร่วมกับดาวราหูในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนถึงวันที่ 14 ดวงชะตาของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะเสียเงินเสียทรัพย์ นะครับจากการลงทุน แต่ว่าผมมองในแง่ดีคือเป็นการลงทุนเพื่อให้ก่อเกิดกำไร นะครับอันนี้นะครับแต่ก็มีอีกหนึ่งข้อครับอย่าประมาท เพราะดาวอาทิตย์เนี่ยไปร่วมกับดาวพุธร่วมกับดาวราหูดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะ นะครับสหชะหมายถึงเพื่อนในเดือนพฤษภาคมนี้ครับดาวพุธเนี่ยโคจรเดินถอยหลัง นั่นแปลว่า ช่วงนี้คุณจะมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองกับเพื่อนฝูงร่วมกับดาวราหูดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ มรณะสหชะร่วมดาวกระดุมพระอยู่ในเรือนกัมมะ แปลความหมายว่าคุณเนี่ยนะครับจะมีโอกาสโดนหักหลัง เรื่องของผลประโยชน์เรื่องของการเงินการทองนะครับจากเพื่อนร่วมงาน นะครับตรงนี้นะครับอันนี้ต้องบอกให้เพื่อนๆได้รับทราบแต่ก็ยังมีมุมดี นะครับถ้าใครทำธุรกิจกิจการเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะครับ หรือไปสัมพันธ์หรือมี connection เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติจะเกิดผลบวก นะครับในดวงเรื่องการเงินการทอง อันนี้ก็ต้อง เขาเรียกว่าฝากคำเตือนไว้นะครับมันก็จะมีทั้งมุมดีแล้วก็มุมควรระวัง นะครับผมส่วนสำหรับเรื่องการงานล่ะ คนราศีกรกฎครับ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกรกฎเนาะ งานในช่วง เดือนพฤษภาคมนี้ครับต้องถือได้ว่าดวงของคุณเนี่ย จะมีงานเข้ามาวุ่นวะวุ่นวายมีเข้ามาให้เยอะ มีเข้ามาแบบเรียกว่าไหลมาเทมาเทนาเป็นคนคิวทอง เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเลือกนะครับเลือกดีๆนะเพราะว่ามันจะมีงานที่ทำให้คุณแบบสร้างปัญหาให้คุณทำให้คุณต้องเครียดนะครับหรืองานที่ทำให้คุณรู้สึกว่ากังวลแล้วก็ต้องรับผิดชอบหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน ตรงนี้ก็ต้องบอกด้วยว่าช่วงนี้อาจจะ เหนื่อยหน่อยนะครับแต่ผลลัพธ์ทิศทางแนวโน้มก็ไปในทิศทางที่ดี นะครับผมมีโอกาสสำเร็จเพราะดาวการงานครับในวันที่17นะฮะพฤษภาคมครับคือดาวพระอังคารโคจรครับอยู่ในเรือนสุภะจะมีชื่อเสียงความสำเร็จ ในเรื่องของงานนะครับมีเกณฑ์ครับที่จะได้การ support ดูแลจากหัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเขาเรียกว่าดวงเข้าตากรรมการ นะครับจะมีอะไรดีๆเข้ามาแต่ว่ามันจะมีเรื่องวุ่นวายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับผม นี่คือในส่วนของหน้าที่การงาน นะครับส่วนในเรื่องของความรักล่ะ ดวงความรักของคนราศี กรกฎนะครับเดือนนี้นะความรักต้องบอกได้ว่า ตำแหน่งดวงดาวเนี่ยครับยังส่งผลในเชิงลบนะครับคนโสดครับความรัก จะทุกข์จะร้อนใจจะมีปัญหาคนที่เข้ามาเนี่ยหรือคนที่คบอยู่ จะสร้างปัญหาสร้างความทุกข์ให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็ขอให้ ดูกันไปก่อนมองกันไว้ นะฮะไว้พิจารณาไว้คุยกันไว้ก่อน นะครับผมอย่าพึ่ง ตกลงปรงใจรอจังหวะให้ดาวเปลี่ยนแปลงก่อน ส่วนคนมีคู่ครับรักเก่าจะ return นะ คนที่เคยมีแฟนสมัยเด็กๆหรือคนที่เคยมีแฟนกันมาก่อนจะมีโอกาสที่จะมาเจอมาคบและอาจจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของชีวิตคู่ได้อันนี้ต้องระมัดระวังด้วย นะครับผมก็ทั้งหมดครับเป็นคำทำนายการพยากรณ์นะครับของคนราศีกรกฎหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกรกฎประจำเดือนพฤษภาคมเป็นการพยากรณ์แบบภาพกว้างนะครับอันนี้ต้องเน้นนะภาพกว้างเพราะฉะนั้นเนี่ยดูไว้เป็นแนวทาง นะครับผมดูไว้ เรียนรู้ไว้เป็นเครื่องมือในการ ออกแบบชีวิตในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผม วันนี้ครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะฮะเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับอย่าลืมแชร์กันเยอะๆนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็จะนำคลิปดีๆครับผลิตผลงานดีๆนะฮะสิ่งดีๆเอามาให้เพื่อนๆนะครับได้ชมได้ฟังนะเอาเป็นแนวทาง นะครับผมในการใช้ชีวิตไม่ปรับใช้ดู นะครับเอาละครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ